สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้มีหลากหลายคำถามที่ถามเข้ามานะครับว่าวันนี้ครับบริษัทเราเนี่ยชื่ออะไรนะครับ อยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับวันนี้เรามีคำตอบให้ทุกท่านแน่นอนครับวันนี้บริษัทเราครับชื่อบริษัท ไบเน็ท ยูเนี่ยนโกลด์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดครับ บริษัทเรานะครับสำนักงานใหญ่นะครับตั้งอยู่ที่นะครับตึกช้างกรุงเทพมหานคร ตึกช้างเนี่ยนะครับอยู่ที่ชั้น 9 และชั้นที่ 11 โซน B นะครับชั้น 9 ครับบริษัทไบเน็ทยูเนี่ยนโกลด์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับดูแลงานโดยท่าน CEO ภัทรชาติวรรษานะครับที่จะดูแลเรื่องของสินค้านะครับดูแลเรื่องของแผนการตลาดดูแลเรื่องของผลประโยชน์ให้กับสมาชิกทุกๆคนนะครับและชั้นที่ 11 นะครับเป็นบริษัท Big Rich Program นะครับที่ดูแลโดยท่าน President นะครับท่านอำนาจวรรษาที่ดูแลเรื่องของระบบนะครับการจัดคอร์สสัมมนาที่พัฒนานะครับสมาชิกทุกๆคนให้เป็นมืออาชีพนั่นเองนะครับแล้วก็ท่าน MD Managing Director นะครับท่านประสิทธิ์สอนแสงที่ดูแลเรื่องของผลประโยชน์ให้กับสมาชิกทุกๆท่านนะครับและชั้น 9 และชั้นที่ 11 นะครับที่ตึกช้างท่าน CEO ภัทรชาติวรรษาครับได้ซื้อเป็นนะครับทรัพย์สินของสมบัตินะครับของบริษัทนะครับโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับบริษัทไบเน็ทยูเนี่ยนโกลด์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครือข่ายผู้บริโภคที่ถูกต้องตามกฎหมายครับบริษัทของเรานะครับเปิดมาตั้งแต่ปีนะครับเปิดทำการมาตั้งแต่ปี 2545 ถึงปัจจุบันครับซึ่งตอนนี้มีระยะเวลา 20 ปีย่างเข้าปีที่ 21 และความยอดเยี่ยมของบริษัทไบเน็ทยูเนี่ยนโกลด์คอร์ปอเรชั่นจำกัดร่วมด้วยระบบ Big Rich Program ครับ เรามีการจดทะเบียนนะครับสคบ 50 ล้านบาทนะครับท่าน CEO ภัทรชาติวรรษาได้นำเงิน 50 ล้านบาทครับ ไปค้ำประกันนะครับกับสคบ 50 ล้านบาทเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกๆท่านที่จะเข้ามาทำกับบริษัทไบเน็ทยูเนี่ยนโกลด์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับว่าบริษัทเราถูกต้องตามกฎหมาย 100% แน่นอนนะครับและบริษัทของเราครับ เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจอยู่บนพื้นฐานของความดีงาม และให้ทุกท่านได้ความเชื่อมั่นว่าบริษัทของเรานะครับคือบริษัทที่ อยู่บนพื้นฐานของความดีงามและถูกต้องตามกฎหมาย 100% วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่มีคำถามวันนี้เรามีคำตอบให้ทุกท่านครับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ